มาครับ Shopee Candy ด่านที่ 1225 นะครับ 64 พิซซ่ากับ 74 ไอเทมเยลลี่ให้มา 22 move จุดกระจายไอเทมเยลลี่มีอยู่มุมซ้ายบนกับขวาล่างนะครับ ต้องทำลายพิซซ่าก่อน เพิ่มจำนวน candy เก็บไอเทมพิเศษ
เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ ดีงาม สุดยอด
ระเบิดครับ
เลิศอ่ะ
ลงจากหลักสี่ครับ
สุดๆไปเลยอ่ะ
เหลือ3 move นะครับกับ 8 ไอเทมเยลลี่ จะทันไหม
เหลือเชื่อ
เรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
สุดๆไปเลยอ่ะ
ต้องพยายามเพิ่มจำนวน candy ให้ได้เก็บไอเทมพิเศษให้ได้นะครับ
สุดๆไปเลยอ่ะ
เรียบร้อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม